ตกใจเหมือนกันนะตีกัน
อืม <laughs>
<laughs> บอกเลยนะครับว่าเพิ่งฉลองครบรอบ 2 ปีกันไปหมาดๆเลยนะครับสำหรับหนุ่มนิก คุณาธิปกับนางแบบสาวรดาดุษยารินครับล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับครับว่ารักจริงหวังแต่งมากๆแถมฉลองกับแฟนสาวทุกวันนะครับผมแต่ว่ายังไม่มี plan ที่จะไปเที่ยวที่ไหนครับยังไงขอโฟกัสเรื่องงานก่อนครับซึ่งตอนนี้นะครับก็กล้าพูดได้เต็มปากเลยนะฮะอย่างที่เราบอกกันไปว่าเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้วครับแต่ว่ายังยืนยันนะฮะว่าพร้อมร่วมงานกับคนที่เราเพิ่งบอกไปว่าตีกันมานะฮะนั่นก็คือผู้กำกับชื่อดังคุณพชร
ค่ะ อืม
อานนท์นั่นเองนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็ปรับความเข้าใจกันแล้วครับ
เคลียร์กันตั้งแต่ตอนที่รับหนังล่าสุดไปแล้ว จริง ๆ สัญญากับพี่พชร์หมดแล้วฮะแต่ว่าเวลามีงานอะไรติดต่อมาเงี้ยเราก็แบบว่าให้เกียรติพี่เขาอะไรเงี้ยก็จะบอกกล่าวก่อนตลอด มีการไปปรึกษากันตลอดครับ ปรึกษาเรื่องค่าตัวปรึกษาเรื่องอะไรอย่างงี้ ทุกอย่างก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมฮะแค่ไม่มีใบสัญญา ตอนนี้เป็นอิสระครับผม แต่ว่าก็สัญญาใจกับเขาเวลาเขามีหนังมีอะไร เราก็พร้อมที่จะเล่นให้เขาเสมอ
ตอนนี้ก็คือดีกับพี่พชร์แล้ว
ใช่ ดีกันแล้วรักกันมาก
ส่วนในประเด็นที่เจ้าตัวเป็นโรคซึมเศร้านะครับหลังจากที่เจอมรสุมดราม่าจนต้องไปพบแพทย์แล้วก็ไม่ได้รับงานเลยนะฮะเจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยนะครับว่ากำลังใจที่ดีจากคนในครอบครัวคนรักและก็แฟนๆที่มาส่งกำลังใจให้ต่อเนื่องเนี่ยตอนนี้ก็เลยทำให้อาการดีขึ้นตามลำดับแล้วครับ
bye bye เต็มที่เลย
เห็นบอกเมื่อกี้ว่าเป็นซึมเศร้าตอนนั้นคือผ่านช่วงระยะเวลานั้นมาได้ยังไง
ผ่านมาได้ยังไงก็ครอบครัว
เจอวันอังคาร
แล้วก็แฟนก็ต้องคอยอยู่ด้วยกันเยอะหน่อย
ใช่
เพราะว่าผมโดนมรสุมข่าวดราม่าอะไรก็คือเยอะเยอะมากๆแล้วมันถาโถมมาไม่หยุดเลยครับมีช่วงหนึ่งมีการไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ใช่ ฉันน่ะขึ้น สองเอ้ย
แล้วก็รับยามาทานที่บ้านอะไรประมาณนี้ก็หนักหนักฮะเก็บตัวอยู่ที่บ้านหนีผู้คน หลบหน้าหลบตาไม่เจอสังคมอะไรเงี้ยฮะ ทุกวันนี้มาทำงานก็ยังต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะ ในการมาเจอคนก็จะรับงานในเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรามากกว่าแบบ รับงานในช่องทางโซเชียลที่เราถ่ายเองหรืออะไรเงี้ยฮะหนังก็เป็น สิ่งที่เราจะต้องมาเจอคนเราจะต้องมาเจออะไร ก็พยายามปรับตัวอยู่ตอนนี้ ทุกวันนี้แค่บอกตัวเองว่า เวลาเจอเรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยแค่บอกว่าช่างมันเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ